สบายดีพี่น้อง ว่าไปบุญบั้งไฟ พามาพ้ออีหยังพี่น้องนี่
พ้อป่าเห็ด
พ้อป่าเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย ลูกไปหาหากะมาพี่น้อง กำลังว่าจะไปบุญบั้งไฟ บุญหนองตะเคียนพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกเด้อพี่น้องเด้อ จุ่มๆเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้โพดบ่ได้โพเด้อนี่ จักโลวะนี่เบิดนี่วะ หลายโลเด้อนี่
ยังถ่ายพอเอาไปติด
ป๊าด ดอกหนึ่งดอกหนึ่งเนาะเอ้ย ดอกนี้ดอกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
เลย
ตีนยาวขนาดเลย พี่ ตัวนี้ก็ได้
เอามาผูกไว้ ตัวนั้นสิเอา เขาก็อยากได้ตัวงามอยู่แล้ว
บ่ให้งาม นี่ก็งามคือกันนี่นะ นี่
เอาดอกบานเลยกิน
เลือกเอาจุ่มๆ
ดอกจุ่มไปขาย
จุ่มนี่นะ จุ่มเบิดหั่นแหละ
ป๊าด กำลังหมวยกำลังดีเลย
ให้พอเอาไปติด
พี่น้องเอ้ย มาซ้ำมันก็เลยกระซ้ำน้อยแล้วนี่นะพี่น้องเอ้ย
พอเอาไปติด ใครจะเอา 2 โล แต่แม่นะ
เอาดอกเลือกดอกจุ่มนะ
เลือกดอกจุ่มให้เขา
ฮัลโหล
แม่บอกไก่ก็มาพี่น้อง
อัน ฮัลโหล อันเอาอยู่บ่เห็ด เห็ดปวก
เห็ดหลาย สาวเมียวก็มาพี่น้อง
เอาอยู่บ่เห็ดปวก
เพิ่นสิเอา
เป็นหยัง
บ่อยากแจ้งให้กล้องเฮา โอ้ย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีสาวเมียว
เจ้าสิเอาไว้แอน เจ้าก็เลือกไว้
เอาแต่ดอกบานน่ะ ดอกจุ่มให้เขาเจ้าโลด ดอกบานมันแซ่บ ดอกบานน่ะ
แล้ว เด้น่ะ เมียกับไผนางพวกสิไปเบิ่งบั้งไฟเดี๋ยวนี้ โอ้ย หลายคน
จุบเอาโลด เอาจุ่มๆเลือกเอาโลด
รถบักแนดขี่รถใหญ่
กำลังเนาะ เป็นแต่สะออนพี่น้องเอ้ย
บ่ เขาอีนาง เขาสะแมวสิไปเบิ่งบั้งไฟนะ
มัน
ใกล้คักซะพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ไปแม่ลอยขึ้นไปตีมันน่ะ ไปไป ขึ้นไปเร็วๆ
ไว้นะ
ขึ้นไปตีมันน่ะ อีอันนั้นน่ะ
ยาย่า ยาย่านั่งอยู่คนเดียวพี่น้องเอ้ย
ขึ้นไปตีมันน่ะไว้
ฮ้องแอ๊ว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 ใส่ กำลังว่าจะไปเบิ่งบุญบั้งไฟพี่น้อง พอดีลูกเขยเอาเห็ดมา เขาไปหาเห็ดเนาะ
เราสิเอา
กำลังหวานเด้นี่
สองแล้ว
โอ้ย ขาก็เจ็บขาพี่น้องเอ้ย เบิ่งก่อน
กันเองกันเองพี่น้อง ขายก็บ่ได้แพงดอก
พอแล้วหิวไปตี
ไปตีเอา ได้โลหนึ่งได้นี่ก็ได้
เนี่ยถุงยาง
นี่เอาโลหนึ่ง ได้ เอาไปเฮ็ดส้มกิน
วันนี้ละครัวหอยหอนรุ่นแล้วหรอกเฮีย
เอาได้ถุงยาง เอา
บ่แม่น เอาให้กระติกแม่น่ะถุงยางน่ะ
ป้าเอาบ่
ให้ทอเอาไปอัน
เหลือจากสิกินนะเนี่ยสิขายให้ลูก
กล้องบ่แจ้งพี่น้องเอ้ย กล้องก็ได้ เบิ่งสิถ่ายเท่านี้ให้เจ้าแจ้งบ่แจ้ง เออ ทางนี้ไคแน่พี่น้อง เห็ดปวกกำลังออกพี่น้องเอ้ย
ก้านน้อยนี่เอามาให้เด้
เลือกเอาโลด หาเลือกเอาก้านใหญ่ๆ ไปโลด ตัวน้อยเอาไว้เพิ่นแกงกินก็ได้
แม่เอ้ย
โอ้ย วินหัว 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 เห็ดปวก
พายมาแต่อันแบกมา
ไปพ้อ คันสิว่าไปพ้อนี่ หมู่นี่ปุ้ยป่านี่เนาะ
หวยนำ ญาติกัน
มันญาติ โอ้ย หมู่นี่มันญาติกันเด้อ คิดเห็นตอนเฮาไปหาตะกี้เด้ติ๊ก ตอนลูกเดียวลุงผาเนาะ โตเฮาโซอีสมมันเด้ ได้เห็ดบานเต็มตามาเนาะ ย่างมาเคิ่งทางพี่น้องเอ้ย บัดมาพ้อเห็ดปวกจุ่มบาดนี้ ตั๋วหมู่ว่า โอ้ย ปวดท้องว่ะ
ว่าสินอนถ่าบ่
เออ
บ่เตรียมถ่า
ได้แล้วบ่ ไปได้ถุงยางได้เบิดแล้ว
ไปแล้ว ซิงไปเบิ่งบั้งไฟบ่
กำลังแต่งตัวสิได้ไปเบิ่งบุญบั้งไฟพี่น้อง ก็เลยมาพ้อเห็ด พ้อทองคำ ไหนจ้าย่าดูดิ ทำอะไรนี่ หึ ฮ้องหยังนี่น่ะ ฮะ โอ้ย เนี่ย บายบาย บายบาย ไป ถูจ้าเร็ว ถูจ้าเอื้อยเร็ว ถูจ้าเอื้อยเร็ว น่ะ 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 อันคนสวย เอาคนสวยนี่เนาะ นี่เนาะ นี่เนาะ
ไปติดเลย
ที่เฮือนไผ
นั่นแหละ แล้วจม เอาทิ้งไปกะจ่อย เอาเตียงไปกะจ่อย เอารถไปกะจ่อย โอ้ย ใหญ่บักใหญ่
มันบวบ แล้วมันบวบบ่อยากเอา
เอาต้นบวบๆ มันแซ่บ
เอาต้นแน่ๆ
น่ะ น้ำมันเอาน่ะเด่นดอกมันน่ะ เนี่ย จุ่มๆ จิ้มน่ะ
ข้อยอยาก
เออ
เจ้าโลด เจ้าโลดเลือก
ดอกใหญ่อีหลี
เพิ่นก็บ่มัก
นั่นแหละ มันแซ่บดอกใหญ่นี่แหละ
ตีนใหญ่ๆ นี่มันก็หวาน
แนวนี้ไข่ละบ่
หวาน
อันดอกก้านน้อยๆ เอามาให้ข่อยมันบวบ
ไปล้างน้ำบ่ เขาจะพูนอยู่บ่เนาะ
อะไรก็
ไปล้างน้ำเขาจะพูนนี่
ยายทำลูกแทนเงินพอ
แทนเฮ็ด
เพิ่มเงินนี้แทนเขา
สิพากันไป
เลือก
โอ้ย บ่อยากแจ้งกล้องเหมียวเอ้ย กล้องบ่อยากแจ้งแล้ว กล้องบ่าวคำนี่ก็ได้
ก้านใหญ่ๆ
หน้าจอแตกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โทรศัพท์ก็ได้ ลูกสาวนั่ง หลานสาวนั่งนะ
มื้อแลงถ้าลูกเขยเขาไปได้ เอาหมดนี่
เลือกเห็ดบ่เป็น
นี่เอาบ่
ลืมถ่ายซ้ำ
เลือกเห็ดต้องเลือกก้าน แนวมันแซ่บ
ก้านแน่ๆ
ก้านแน่ๆ
ลืมถ่ายหน้าจอให้
อีหยัง
โอ้ย มืด ถ่ายหน้าจอกัน
หนึ่ง
ได้บ่จักโล
หนึ่งได้ 100 บาท หนึ่งเห็ดส้มเบิดโลด กูมักเนี่ย
ได้
มาเทลงมา มึงกับขูดใส่นี่คือกับซ้
โอ้ยรถเอาบอกมาให้
อืม
แล้วเห็นแล้วล่ะนี่จะสิบอกบอกเป็นรถทางขูดนั่นน่ะขูดแล้วในขูดบอกแม่บอก แค่นี้ ได้ยินตัวน้องวะ
มันบวม
เออ
เรียกเอาโลดเอากี่หลายๆเงิน
บวมเลย
อันนี้ได้เอาก่อน ของสติ๊ก เฮ็ดไข่ก่อนฝา เมียนเนี่ยบัดนี้เมียกินเนี่ยกิน เอาห่อส่ง
ใช่
เอาหูอีเมียวขึ้นจะว่าคนเบิ่งหลายบ่จัก เอาหูมันขึ้นจะว่าคนเบิ่งหลายบ่จัก
เย็นเดียว
โลด
เย็นเดียวมาอุดหนุนแม่บ้าน
เจเมียวมาซื้อเห็ดพี่น้อง2โลเลยพี่น้องเอ้ยนะ
มาอุดหนุนแม่บ้าน
แม่บ่ไก่ก็โลหนึง
หอม
ผู้ถ่ายบ่ได้ไปหาพี่น้องมีแต่ลูกเขย บ่เห็นหุ่งผู้ถ่ายนี่ <laughs> สายตาบ่ค่อยดี กลุ่มน่ะไปแหละ
ไปมาเฮ้ยไปสั่งบัดนี้
นี่ไป
พ่อมึงเอา
ไป
ซิ่งสติ๊กได้มามันจังบ่ได้เอามืออะไรพี่ ไปเอาแล้วตารางอะตั้ง
ไปขี่รถนะเฮ้ย
ฮะ
ซิ่ง
เอาซิ่ง
เออเรือปฏินะ
ตั้งในหมองขางลูกกบ วันนี้มีผู้มาอยากซื้อกับติ๊กค่ายต่อ
บ่เอา
เดี๋ยวกันเด้อเบิ่ง
บ่ฮอด2โล
จักโล
บ่เอา
โล 1 ขีดเอ้ยโล 2 ขีด
เพิ่มเพิ่ม
ไม่ใส่ โล 2 นั่นโล 2 ขีด
เพิ่มอีกมันฮอดเกือบครึ่งเลย
เอาใส่โล 2
มันมีมันมีแต่ดอกเห็ดเนาะว่ะ เอามัน
เอาใส่ปะเลือกใส่เอาใส่
บ่โตดอกอันดอกจังซี่ก็เอาอีกดอกจังซี่มันจังบ่ปนกับความขี้ลายมันความงามมัน
ซิ่งเพิ่นกลายไป2ขีดพู้น
ว่าลูกนะทางทิ้งเลยได้ได้
กายกระมุนที่
มันบ่เป็น
กายไปกับมุนที่
บ่เป็น
เดี๋ยวสิไปเฮ็ด
ใส่แถมพอ2โล อ๋อเห็ดเนาะมันหมุนเนาะ มันใส่หม่องเดียวมามันพี่น้องเอ้ย
โอ้ มันบ่มีโฮงเลยเนาะ
เอาเก่าที่พอแล้วรอบนี้เฮา เหลือกินเหลือใส่แล้ว
ของหมอน่ะแห่งสิครึ่งโลเท่านั้นแหละของหมอ
เดี๋ยวมาเบิ่ง
หยุดเลย ฉันไม่ชอบเด็กเสียงดังหยุดเลย ฉันจะกินตับมันนะ
นั่น เอาสิกินตับได้ปะ
ฉันจะกินตับ
น่ะ
โต๊ะตับของเธอมันน่าอร่อย
แม่เฒ่าว่าสิหมด แม่เฒ่าว่าสิกิน ตับสิต้ม
ใส่ลงตัวบ่ ยังบ่ฮอดโล จะเฮาเบิ่งนี่
แม่เฒ่าว่าสิต้มโลด
มา เป็นหยังสิบ่ฮอดโล
ฮอดบ่
ยังน้อยเดียวนี่
ใส่อีกะ
เอามาติดเบิ่งดูของสแมวน่
แมวดูบัดนี้ แมวก็บ่หลายเลยดอก โลปลาย
โอ้ย ยังสอง ยังน่ะสิฮอด 2 โล
ใกล้แล้ว
นี่ 2 โลน่ะ นี่
ใส่อีก
เอามาตื่มหั่นหน่อยหนึ่ง
ใส่นะ ใส่อีก เอาใส่เรื่อยๆ ปงหั่นแหละ
2 ขีดหนึ่งสิฮอด 2 โลน่ะ
ยกใส่
สงสัยเบิ่งโลบ่เป็นบ่
บ่ เมื่อกี้มันอันนั้นเนาะ ก็เบิ่งนำกันอยู่เนาะ
เอาใส่
ซิ่งไปกับใบบ่หลาย
ใส่เบิ่งดู
ขีดเดียวนึง นี่ 2 โลปลายเนาะ 2 ขีด อ่ะ บ่เอาก็เอาออก เอาตื่มติ
ตื่ม ตื่ม บ่ยุ
เอา ตัวนี้ยังบ่ได้ 2 โลค่ะ
ใส่หม้อนี่ ใส่หม้อนี่ให้มันถึงโล ให้มันกายโลไปแน่นี่ก็ได้ เอา บ่ออกอย่านั่งเลย
บ่เอาออก เอาเลยโลด ให้
ใส่มานำ ดอกดงดอกบานก็หยิบไปนำ แบ่งกิน
เถียงบ่ให้
ก็มีเลขอยู่ เลข 2
บ่ เมื่อกี้นี่มันมาโลครึ่งหน่อยเนาะ เอ้ย โล 2 ขีดเนาะ ก็เบิ่งนำกัน
ซิ่งมันไปหน้า
ไปหน้า
เอาบ่ได้ปรับ
เอาตื่มปะ
ได้ตัวนั้นยังมาเตียง ใส่โลด
หาตื่ม
ลองเอาก้านชิงแข็งนะ
ซิ่งไปหน้า
อ้าว พี่น้องเอ้ย มาฮอดนี่ก็สิได้จบคลิปแล้วพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามให้บ่าวคำบ้านนาโมงอีกคือเก่าพี่น้อง ขอบคุณล่วงหน้าเนาะ สบายดีเบิดสู่ทุกคน